ครับ กสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2568กสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตาม ทางช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ กสีมารีวิวงัวเพิ่มครับพี่น้องครับ มี FC ถามมาหลายว่า มันสุดจักซี่ เราเป็นงัวจากลูกแล้ว เดี๋ยวผมก็เน้นผมขอนำเรียนกฎกติกาด้วยครับพี่น้องครับ งัวทางช่องเฮานี่บริการส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ทางคอกก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พอมาพี่น้องมัก พูดคุยกันลงโตครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไปก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดติดตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ งัวนี่เป็นงัวลูกแรกกระดูกสุดหนึ่งซี่ครับพี่น้องครับสุดแบบบ่น่าเกลียดหรอกครับพี่น้องครับเปียมองบ่ออกหมดแล้วครับแต่ผมก็ต้องแกล้งพ่อแม่พี่น้อง เราก็ได้ลูกแม่ สดๆลูกแม่อายุ4 เดือนแม่ก็รุ่นท้องพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมปรับลดราคาลงให้ครับพี่น้องครับ ในๆก็ขาดทุนแล้วล่ะ ขาดทุนค่าน้ำมันแท้ครับขาดทุนงัวแท้ร่วมกันแล้วครับพี่น้องครับเอาไป 14,500 หมดต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับความสูงแม่135นี่ครับ สวยๆครับมามังลูกครับลูกสาวสวยลูกสาวมีตำหนิยังนะครับ 14,500ท่านใน ถ้า คนทุนหน่อยแบบบ่ชินยังหลายครับ มีตำหนิก็จริง แต่ว่าท่านได้แม่พันธุ์2ตัว ได้แม่งัว1ตัว ได้ลูกสาว สวยๆย่นๆ1ตัวนี่ครับพี่น้องครับ นี่ ท่านเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ บางที่ เงิน 14,500 ของท่านนี่ อาจสิออกแม่แพร่ลูก เป็นงัวหลายตัวก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นงัวหลายตัว ย้ำเบอร์โทรทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดติดตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ หมดตัวทุกกรณีนะครับพี่น้องครับ ขายได้ราคานี้หลีครับพี่น้องครับ 14,500 บาทครับ มึงอย่าจัดครับ ไปลูกไป พามึงตัวลูกสาวครับพี่น้อง ไปลูกยัง นี่ตัวแม่เพิ่นครับ ไปยังไปนู่นไป หม่องดีก็ลง หม่องบ่ดีก็ลงครับพี่น้องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ นี่ครับ แต่ท่านใดบ่ถือ ท่านใดทุนหน่อยก็ได้แม่พันธุ์สองตัวแล้วครับ แล้วก็ได้งัวสดๆ ได้สายพันธุ์ไทยกลางครับพี่น้องครับ นี่ลองพิจารณามึงด้วยครับ 14,500 ผมขายได้ราคานี่ครับ ถ้าท่านเดินทางมารับเองได้ ผมลดให้ได้ 1,000 ครับพี่น้องครับ มารับหน้าคอก เพราะว่าไหนๆมันก็ขาดทุนแล้วล่ะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ มันบางทีมันซื้องัวหลายตัวกับเมืองพลาดไปครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ